โอเคครับ สวัสดีครับ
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 วินนี่ครับ
สตางค์ครับผม
เอาวันนี้มาร่วมงานแพรวค่ะเป็นยังไงบ้างคะของเราเป็นครั้งที่
ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ
มาพร้อมฝนเลยวันนี้
ใช่ครับ วันนี้ฝนตกหนักมากเลย
อ่ะเป็นยังไงเตรียมอะไรมาบ้างคะสำหรับแพรว Charity
ครับวันนี้ก็มีโชว์พิเศษเล็กน้อยครับผมเดี๋ยวร้องเพลงให้ทุกคนฟังนิดนึง
ครับผม
ครับ ก็แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยไปวาดกระเป๋าครับ
ใช่ครับใช่
ใช่
ปีนี้
ว่ากระเป๋าแล้วก็ว่ากระเป๋าลงในเหมือนเป็นกระเป๋าผ้าเป็นกล่องเหมือนคล้ายๆกับใส่ดินสอ
กระเป๋าผ้า
อ่าก็เล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะให้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
แฟนๆอะไรอย่างนี้ทำบุญร่วมกับเรา
ใช่ครับ
แต่วันนี้มาเจอครั้งนี้มาเจอเลยเจอแฟนๆเลย
ครับผม
ค่ะ
อยากเจอครับอยากเจอ
อยากเจออยาก
<laughs> ใช่
อันนี้คือ
อยากเจอ
นี่คืออะไรอยู่คือกลัว spoil ว่าจะมีโชว์อะไรใช่ไหม
ไม่สำรวมสำรวมเพราะว่าชุดมันดูสำรวมผมก็ต้องทำตัวสำรวม
อ๋อว่ามีสำรวมสำรวมกันอยู่
โอเค
สัมภาษณ์รวม
สัมภาษณ์รวมเออ
<laughs> ครับ
เชิญชวนแฟนๆหน่อยแล้วกันค่ะมาทำบุญกับเรา กับแพลว
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆนะครับมาร่วมกันทำบุญเราจะนำเงินทั้งหมดนะครับไปบริจาคกับ คนที่ประสบภัยน้ำท่วมเนาะโอเค
ครับผมหรือว่าคนที่เดือดร้อนเนาะก็มาร่วมทำบุญกันนะครับ ก็ถือว่าได้ทำสิ่งดีๆร่วมกันครับ
อ่าอ่ะ
ของเราเลยสองคน
ซีรีส์
ครับ
That Summer
ครับผมก็
เดอร์สัมแมท
<laughs>
ยังไงเดี๋ยวมี
เอา เอา
อีกไม่ถึง
EP
ง่ายๆเอาง่ายๆ
1
ครับผม
ตอนปล่อย trailer ไปนี่คือหาเรื่องนี้มาก
โอ้ยขอบคุณครับ
อืมขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ดีใจครับดีใจก็คือความจริงถ่ายซีรีส์มาประมาณ3 เดือนครับ แล้วก็แบบได้เห็นผลลัพธ์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้เห็น teaser เนาะมันก็อิ่มอกอิ่มใจครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เห็นซีรีส์ตัวเต็มเนาะถึงแม้จะเป็นแค่ teaser แต่ว่ารู้สึกว่าภาพสวยครับใช่หายเหนื่อย
หายเหนื่อยแล้ว
แล้วก็เหมือนที่เราตั้งใจมามันแบบมันเห็นเป็นผลงานตรงนี้แล้วครับ ก็ดีใจ ก็ความจริงอีกแค่แป๊บเดียวเนาะ
อีกไม่นาน
ก็ใกล้จะ on แล้วครับผมอีกไม่ถึง2 อาทิตย์แล้วครับ
เจอแล้วเราจะมี First EP ด้วย
ใช่ครับผม งาน That Summer The First Sunshine นะครับผมก็จะจัดวันที่ 19 ครับ เป็นการร่วมดู EP 1 ด้วยกันครับผมที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยสยามพารากอนครับผมก็เปิดขายบัตรแล้วครับ ตอนนี้ใครยังไม่มีก็ไปสามารถจับจองได้นะครับผม
ครับผม
แต่ว่าจริงๆอย่างที่สตางค์บอกเลยเรื่องนี้มีแต่คนบอกว่าคือแค่เห็น teaser คือสีภาพมันสวยแบบสวยมากเออเราเป็นยังไงพอมันเราเห็นแล้วแบบมันได้แบบอย่างที่เราจินตนาการไว้ไหม
ใช่ครับ เอาจริงมันสวยกว่าที่คิดไว้นะ เพราะว่ามันด้วยการตัดต่อแล้วก็การเกลี่ยสีอะไรครับเป็นกระบวนการภาพยนตร์เนาะก็รู้สึกว่ามันทำให้ภาพสวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนาะใช่ครับ
ได้ดู EP 1ก่อนยังคะ
ยังเลยครับ
ยังครับยัง
เดี๋ยวรอดูพร้อมแฟน
ใช่ ผมมามีได้ดูแค่เบรกหนึ่งเพราะว่าต้องเช็คเรื่องงานอะไรนิดนิดหน่อยครับใช่แต่ว่ายังไม่ได้ดูตัวเต็มถ้าเราไปดูตัวเต็มก็เราไปดูพร้อมทุกคนที่โรงเหมือนกันนะครับ
เจอกัน เราย่อยเรื่องนี้หน่อยนะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสองคนนิดนึง
คือเรื่องเนี้ยครับมันจะดำเนินเรื่องโดยตัวละครที่ชื่อลาวาซึ่งก็คือผมเนี่ยแหละลาวาเขาจะเป็นคนที่ bad bad หน่อยเป็นเด็กที่ค่อนข้างดื้อแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยฟังที่บ้านแบบว่าใช้ชีวิตด้วยตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วมาวันหนึ่งอ่ะเขาไปสร้างเรื่องมาแล้วดัดนิสัยกับที่เกาะกับ
อ่าก็เรียกว่าโกง
ที่เกาะกับนาเพงใช่แล้วก็วันหนึ่งเราก็ได้เจอคนคนหนึ่ง พัดมา แล้วก็มานอนอยู่ตรงชายหาด
อ่าฮะคนคนหนึงก็คือที่ถ่ายลงไป
เจ้าชายดาวิน
เออ
ครับผมใช่
ค่ะอ่ะสตางค์ของเราล่ะคะ
ก็ ในช่วงที่เขานั่งอยู่แล้วกันคือเจ้าชายดาวินตอนนั้นก็มาเที่ยวประเทศไทยพอดีครับผมแต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาอ่ะต้องมานอนสลบเกยตื้นอยู่ใช่แต่ว่าเหตุการณ์นั้นจะคืออะไรต้องเดี๋ยวต้องไปติดตามครับแล้วก็พอแล้วก็ลาวาครับผมก็เลยทำให้เกิดแบบว่าคอนฟ lict ขึ้นเยอะแยะมากมายเพราะว่าด้วยความเจ้าชายดาวินนะครับคือความเป็นเจ้าชายคือปกติชีวิตเขาแบบมีแบบชี้นิ้วสั่งนะอะไรอย่างงี้ใช่ คนอื่นต้องคอยแบบว่าปฏิบัติเราอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอเรามาอยู่ใน ลาวาก็ไม่พอใจว่าทำไมเจ้าชายดาวินไม่ช่วยทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เฮ้ยมันมีความแฟนตาซีมันมีความแบบน่ารักมุ้งมิ้ง
อ่ะค่ะ
ใช่ครับ
มากเลยนะเรื่องเนี้ย
ใช่ครับ
มันครบรสอยู่แล้วครับ
เออ
ใช่ครับผม
น่าจะเป็นเรื่องที่แบบด้วยตอนเนี้ยแฟนๆน่าจะอยากรอดูมากเลยเรื่องนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับความจริง teaser ปล่อยไป ได้ไม่กี่วันประมาณ400,000วิวแล้วครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับเนาะแบบดีใจมันเกินคาดเรามากๆครับ
ในของ EP 1เนี่ยเรามองว่ามันจะมีความอะไรยังไงให้แฟนๆได้รอเจออะไรบ้าง
โอ้โหมันมีแบบมันมีอะไรบางอย่างที่มัน
หลายๆคนต้องรอดู EP แรกปะ
พลังงานบางอย่าง
อลังการอ่ะ
เออ
ก็
บอกได้เลยว่าดูในโรงนี่อลังการเลยอ่ะ
เขินเลยตั้งแต่ EP แรกเลย
เขินนะครับ
เขินเลยครับ
เขินเลยเจอกันเลย
ผมเนี่ยเขิน
ฮอปก่อนเลยไหมฮอปรอเลยได้ไหม
โอ้โหตกใจครับ
มันมากกว่าฮอปอีกพี่
ฮอปน่าจะไม่พอครับ
เออ
เออตกใจได้ไง
ครับผม
ชายทะเลนี่คือต้องเห็น
มากกว่าฮอปอีก
ใช่ครับเดี๋ยวรอดูครับผมว่าไม่มีใครเดาถูกครับไม่มีใช่
จริงปะ
เพราะไม่มีใครเดาถูกเพราะว่าไม่น่าจะมีใครเคยทำ
<laughs> จริงก็อาจจะ
แต่ลาวาทำ
เออ
แสดงว่ามันต้องมีความคือตั้งแต่ EP แรก
ใช่ครับใช่ครับคือจริงๆมันน่าติดตามทุก
ใช่ครับ
EP แหละเพราะว่าแต่ละ EP ก็จะมีความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อย
แล้วต้องมาต้องจับจองเออ
อ่า
ครับ
เชิญแฟนๆเชิญแฟนๆมา
ชวนให้แฟนมา
จับจองดูทีนึง
ได้ครับผมก็ขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับผมก็วันที่ 19 กันยายนนี้นะครับก็มีงาน That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาด The First Sunshine นะครับผมก็จัดที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยสยามพารากอนนะครับผมสามารถซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major ครับตอนนี้ก็เปิดขายบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
อ่ะพี่ขอย้อนไปเวทีใหญ่เป็น guest เจมีไนน์โฟร์ทคอนเสิร์ต
ครับ
เราก็สร้าง moment สร้างช็อตเด็ดนะ
ครับผมเป็นช็อตเด็ดที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเหมือนกันครับ
เออยังไง นาทีนั้นเนี่ยย้อน moment นั้นหน่อยได้ไหม
อ่ะผมพูดวันแรกแล้วกันวันแรกก็คือปกติอ่ะคือความจริงอะครับตามบทอะมันจะต้องเป็น วินนี่ตัวละครวินไปขอโทษกันครับก็คือโฟร์โอเคกันให้อภัยที่ซ้อมมาเป็นสิบสิบรอบเป็นอย่างนั้นครับไปวันจริงโฟร์ก็อยู่ๆก็ไม่ให้อภัย มันก็เลยเกิดความตกใจกันขึ้นครับแล้วก็มีหอมกงหอมแก้มอะไรถ้าซึ่งผมก็รู้สึกว่าเพื่อนผมปกติเขาอยู่แบบมันหน้าต่อคนหน้าคนเขาไม่ทำแน่นอนอยู่แล้วใช่แล้วก็แบบเออเราผมก็แบบจะหันไปแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคิดว่าแบบเออยังไงเขาก็ไม่ได้เข้ามาโอ้โหแต่พอมันเกิดขึ้นจริงก็ตกใจเหมือนกันนะครับเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
เออ ไม่ได้ตั้งตัว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทั้งโลกอะ
เออ
เซอร์ไพรส์ตัวเองด้วย
คือจังหวะนั้นมันก็
ครับ มันงงอะผมว่างง
แฟนๆทุกคนเผื่อเขาอยากเห็นอะไรใหม่ๆเผื่อเขาคาดหวังเราก็เสิร์ฟให้
อ๋อ ครับ
ช่วงนี้เขาเน้นเซอร์ไพรส์ช่วงนี้เขาเน้นเซอร์ไพรส์
ครับผม
เน้นเซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนนี้คืออะไรสุ่มอยู่
ครับ
อ่ะแล้ววันที่สองวันที่สอง
เอาวันที่สอง
วันที่สองก็ เหมือนวันแรกแหละครับแค่เราแค่ต้อง
ใช่
ทำไงให้ไม่ซ้ำ
ทำทุกรอบไม่ใช่เราแค่ต้องทำทุกรอบให้มันเท่ากันหมายถึงว่า
<laughs> แต่ผมก็คุยกับเขานะแบบเอ้ยวันแรกเราเซอร์ไพรส์มากเลยนะวันสองเราเออเราตามบทไหมเราตามบทเออ
ไม่เดี๋ยวเผื่อใครไม่ได้มาวันแรกเขาจะน้อยใจ
เออ
เออ
เขาเต็มที่เลยผมเซอร์ไพรส์หนักกว่าเดิมอีกครับ
ต้องไงมันเท่ากันเออ
ครับแล้วก็ดีครับก็รู้สึกว่าได้ขึ้นเวทีกับเพื่อนๆแฟนผมเป็นทางนักเรียนอีกรอบหนึ่งก็ดีใจครับผมเพราะว่าบรรยากาศนี้มันก็หายไปเนาะแบบปี2ปีแล้วอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าได้มาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งก็
อืม
happy ครับแล้วก็ทุกคนก็เหมือนแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม วันนี้จะมีเสิร์ฟไหมคะพี่เริ่มหิวละ
อะไรนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูครับ
อืม วันนี้มาแบบสำรวมมาแบบสำรวม
สำรวมสำรวม
อืมอ่ะก็ล่าสุดเพิ่งออกงานกับลูกด้วยใช่ไหม
อ่ะ
ครับ
อ่า
อ่า
เราเลี้ยงลูกกันยังไงบ้างคะเนี่ย
เออ ลูกเหรอครับเลี้ยงลูกกันยังไงอะครับ
โอ้ดูเหงื่อเลยเหงื่อซกเลยผม
<laughs> เออใช่เลย อ่าเอาทิชชู่ก่อนทิชชู่ก่อน เลี้ยงลูกกันยังไงใช่ไหมครับเลี้ยงระหว่างที่เขาไปซับหน้าซับตานะครับก็ตอนจริงสำรวยครับเลี้ยงง่ายครับผมใช่ แต่ว่าก็แค่จะช้ากว่าคนอื่นหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าโดยรวมแล้วน่ารักครับผม
แต่ลูกเราสร้าง moment เยอะอยู่เหมือนกันนะความสำรวยเนี่ย
ใช่ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ดีใจแหละที่เหมือนเราคิด character มาแล้วตอนนั้นเราก็คิดด้วยแบบความเป็นของคู่เราแต่ว่าข้อดีคือไม่มีใครที่เป็นแบบนี้เลยครับซึ่งดีนะอย่าเป็นเลยนะช้ามากเลย
เราลุ้นบ้างไหมเวลาลูกเราจะทำอะไรสักทีนึงเราลุ้นบ้างไหม
โอ้ลุ้นมากครับใช่แล้วก็แต่ดีนะครับที่หลังๆมามีการปรับเปลี่ยนนิดนึงมีเอารถเข็นมาใช่ไม่งั้นอีเวนต์ไม่ได้เริ่มครับ
เออ
แต่ลูกเราเจอ speed เท่านี้ตลอดแล้วโตขึ้นก็จะไม่
อะไรนะครับ
speed มากกว่านี้แล้ว
ไม่ครับเพราะว่าเป็นสัญชาตญาณของเขาได้แค่นี้ครับ
ใช่
เป็นไงคะแบบความภูมิใจกับลูกเราไหมคะ
ภูมิใจครับที่แบบว่ามีคนรักเยอะ
ใช่ครับ
ก็ดีใจกับสำรวยเหมือนแบบว่าเหมือนคลอดออกมาจากเราสองคน
ครับ
แต่ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าคนคิดถึงตลอดเวลาเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
อ่ะฝาก
ครับผม
ไหวแล้วเนาะ อ่ะฝากให้แฟนๆติดตามเราและครอบครัวเราค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามวินนี่สตางค์ได้นะครับผมเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็
ครับ
มาเจอน้องสำรวยด้วยก็
ครับ ใช่ครับผมลูกๆของพวกเราครับก็น่ารักแน่นอนแล้วก็อาจจะเชื่องช้าหน่อยแต่ว่าความน่ารักนี่
อ่า เต็มร้อย
ครับผมก็ฝากด้วยครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีซีรีส์ด้วยกันครับผม That Summer ผมจะเจ้าชายบนชายหาดนะครับผมก็เดี๋ยวออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ 19 กันยายนนะครับผมทางช่องวัน 31 ครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube GMMTV Official ครับผม
พร้อมกัน
อ่า
โอเค
อ่า
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ที่รอดูเลยเรื่องนี้บอก
ได้เลยครับขอบคุณครับอ๋อ
ไป
ตรงนี้นะก็รู้นะ
พี่ขอข้างล่างนะคะ
อ่ะขอพักขอมือถือพี่หน่อยค่ะขอมือถือพี่สตังค์
โอเคค่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม
เนี่ยอันนี้
ขอบคุณค่ะ